ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ผม พี่อ้วนจากช่องพี่อ้วนฉึกๆ Channel นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาเผาถ่านกันนะครับ แต่ว่า วันนี้เราจะมาทำ คอนโดของกบครับ ที่ ผมมีกบมาครับที่ใช้เลี้ยงนะครับ ทำมาเราจะทำจากวัสดุ ง่ายๆครับ อย่างแรกก็จะเป็นขวดน้ำครับนะ ขวดน้ำน้ำน้ำอัดลมใหญ่ๆสักหน่อยนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปก็เป็น ขวดน้ำขนาดเล็กครับ เราจะมาใช้ เป็นฝาให้อาหารกรวยให้อาหารมันครับ ต่อไปก็ เทปกาวนะครับ เทปกาวสำหรับ รัดถัง พวกรัดถัง กล่องโฟมนะครับ เทปกาวอันนั้นนะครับ ราคาก็ถูกหน่อย นะครับ สุดท้ายก็จะเป็น คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์คัตเตอร์อาจจะเป็นใบมีดคัตเตอร์ หรือว่าจะเป็นคัตเตอร์ หรืออะไรมีดอะไรก็ได้ที่มันคมๆหน่อยครับ นะ ต่อไปเราก็ไปดูการทำกันเลยครับผม ก่อนอื่นเราก็เอา ขวดมาครับเรียงกันไว้นะครับเรียงกันไว้ลักษณะนี้ แนะนำก็เรียงสักห้าขวดครับ เรียงกันไว้นะครับห้าขวด ห้าขวดนะครับเพราะว่า มันจะได้เกาะกลุ่มกันเวลา มันจะได้เวลาเอาไปใส่น้ำแล้วมันจะไม่ได้พลิกไปพลิกมานะครับ ใส่ไว้ห้าขวดแล้วก็ เทปกาวของเราครับแปะไว้เลยครับ นี่ครับ ง่ายๆครับไม่ยากครับทำ ใครมีกบเลี้ยงที่บ้านทำเองไว้ก็ได้ครับ ครับสีไปเลยครับ ปึ๊บ ครับ ให้มันติดหน่อยครับ ก็พลิกอีกด้านขึ้นมา พลิกอีกด้านขึ้นมาก็ ดึงมาเลยครับ ขวดพวกนี้ผมไปหาเก็บมานะครับเมื่อวานไป เดินเก็บมา อากาศค่อนข้างร้อนครับเดินเก็บตามข้างๆถนนแล้วครับ แล้วไปขอตามร้านค้าบ้างครับ นะครับ แล้วก็รอบหนึ่งครับเราก็ตัด ตอนนี้ผมไม่มีคัตเตอร์ครับผมก็เลยต้องใช้ใบมีดของคัตเตอร์เนี่ยเอานะครับ อ่าท่านผู้ชมก็ระวังด้วยนะครับเวลาใช้ใบมีดอย่างผมนี่ก็ระวังมันบาดมือนะเพราะมันคมมาก ใช้ตัดนะครับ
โอ้แม่ขอโทษ
ครับเราก็จะ ซีลไปอีกรอบหนึ่งครับ อีกสองรอบเลยครับเพราะว่า สองรอบนี้มันจะแข็งแรง
เอาไว้
ว่าสิจอดเอาแตงโมเห็นรถเลยฟ้าวไปเอาน้ำแข็งก่อน
พอแล้วไหม
นี่ครับ ก็อีกชั้นนึงครับชั้นที่สามนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ เราก็จะได้แถบบ้านแล้วครับ ต่อไปเราก็จะ ทำที่ใส่อาหารให้เขานะครับ
นี่ไงนะผมก็มีนะ
นี่ครับ ขวดน้ำอัดลมขนาดเล็กนี่ครับเราก็จะใช้ ทำที่ใส่อาหารให้เขานะครับ ขวดน้ำอัดลมขนาดเล็กในขนาดนี้นะครับ เราก็ทำการ ตัดนะครับ ตัดบริเวณ นี้ให้มันเหมือนไม่กลวยนะครับเหมือนจอก เหมือนจอกสุราในหนังจีนนั่นแหละครับ นะเราก็ตัดเลยครับ เมื่อกี้เรามีสามมีห้าห้าขวดใช่ไหมครับ ตัดเลยครับ ใครใครไม่อยากดูก็กรอกรอไปดูตอนที่ ตอนที่เรา นี่ครับเราก็จะได้กลวยขนาดนี้เอาก็ เอาฝาออก เราก็เอาฝาออกเนี่ยมันจะได้กลวยทางอย่างนี้นะครับ นี่ครับเราก็ตัดไปครับ กลวยอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ก็ได้แล้ว ครับ ตรงนี้เราก็เก็บไว้ครับ พวกฝาพวกนี้ขายได้นะครับนี่ ฝานี่ เป็นราคา มากกว่านั้นอีกนะครับ จะได้ไอ้ นี่ครับเราก็ได้ ฝากลวยครบแล้วนะครับ ใคร กลัวมันเสียบมือก็ เล็มๆออกหน่อยครับ จากนั้นเราก็ ตัดเลยครับตัดเป็นกากบาทนะครับ บริเวณ นี้นะครับตัดเป็นกากบาทแล้วครับอย่างนี้อย่างนี้นะครับ เป็นกากบาทเลยครับ ตัดเพื่อที่จะ เสียบท่อให้อาหารได้นั่นเองครับนี่ครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็ทำต่อไปอีกเรื่อยๆครับ นี่ครับ เราก็ ตัดไปนะครับทั้งหมดเลยครับแล้วก็ ใช้ท่อนนี้มาเสียบเข้าไป อ่ะเสร็จแล้วครับนี่แล้ว คอนโดกบ เสร็จเรียบร้อยครับ ทำจริงๆนี่ไม่ ไม่ถึงสิบนาทีหรอกครับเสร็จแล้ว นะคอนโดกบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาลูกกบใส่ให้ดูเลยครับ นี่ครับอ่า กบที่ มันเริ่มจะงอกหางข้างหน้าแล้วนะฮะลอกงอกขางอกขางอกหางว่าแส งอกขาด้านหน้าแล้วนะครับ เราก็จะ คัดมาใส่นะครับสองตัวนะครับ ถังละสองตัวนะครับนี่สองตัว นะดูวิธีใส่นะครับเราจะใส่กระป๋องแบบนี้การมาเต้นนะครับ เราก็จะป้องป้องที่ครับป้องป้องเข้าใจเนาะ อันคนไม่ใช่อีสานก็ไป ดูใน
Search Google
อ่าเขาว่าป้องเป็นยังไงเด้อ นะครับใส่ไปนะครับสองตัวนะครับ นี่เป็นท่อนนี้ สองตัวสองตัว
หางตัวนี้ไม่กุดหางแล้ว
นี่ก็
ไป
ตัวไม่กดหางแล้วเหรอ หางมัน สุดหางเลยฮะเนี่ย ใส่ไปก่อนหนึ่งตัว
เราอ่อนเห็นมาอีกอันหนึ่งไปไป ทำมันขึ้นง่อยเร็วลูกมันบ่มีตรงง่อยนะ
นะครับ
ไม่ใส่อีกข้างหลังผม
ใส่ไปครับ
ป้องมันลง
ป้องมันลงไปครับ สองตัวครับ
ลำบากหน่อยนะคะไม่ใช่คนอีสานต้องไป search Google นะคะคำว่าป้อง
ป้องเหรอครับป้องเหรอ อันนี้มันขึ้นมาสามตัว โอ้บัตรตัวตัวหนีไปสองตัวซ้ำ
โอ้ยตัวลงมาซ้ำ
ตัวเนาะจ้ะ
หนูว่าจับเอาดีกว่า
ป้องหนึ่งครับตัวสอง
ตัวหนึ่งอ่าแค่แค่
เอาเด้อครับพี่น้องอ่ะได้สองตัวแล้วครับ นะครับนก
แล้วก็แค่อย่างสิกระเบาเด้
ครับไล่ลงไปครับ
ใส่ลงไป
ลงไปลงไปลูกพี่ เอาออกมาเยอะเกินเลยนี่
เอาแล้ว ต้องจับออกมาทีละน้อย
เอาไปใส่ตัวหนึ่งแล้วบ่
เออเสร็จจริงๆแล้ว
ใส่ตรงไหน
โอเค ใส่ไปแล้วนะครับหนึ่งตัว
ใส่ตรงนี้
โอเค
เสร็จเรียบร้อย
ครบแล้วครับเนี่ย เสร็จแล้วครับผมเนี่ยเราก็ได้ทำการใส่กบเข้าไป อ่า ทุก ทุกบ้านมาแล้วนะครับอ่าเราก็จะเอาไปขึ้น
คอนโด
อ่า ขึ้นชั้นนะครับ
มันคือคอนโด
นะครับ นี่ครับคุณผู้ชม นะครับก็จะเป็น
คอนโดเหรอ
คอนโดกบครับตรงนี้
คอนโดเราจะรกนิดนึงนะคะ
นะครับเพื่อนเขาอยู่ตรงนี้เยอะเลยครับนี่ครับ นี่ ปึ๊บนี่ไปเลยครับ ไปอย่างนี้รวด อันนี้ หยับมาตรงนี้จะเข้าจังหน่อยหนึ่ง อ่าโอเคให้มันเอียงสักหน่อยนะครับ
ยับเด้พี่น้องสาม สามเด้อยับ
อ่า ตัวนี้จะเห็นว่าไอ้ตัวนี้น้ำมันไม่ถึงไอ้ตรง ที่ใส่เหยื่อเนาะเราก็จะ
เฮา
เอาเอาน้ำมาเติม
เฮา
จนมาถึงที่ใส่เหยื่อเลยนะฮะ
โอเค
รอสักครู่ครับ นี่ครับเราก็จะเติมน้ำลงไปให้มาถึง เพราะว่าเวลา เราใส่เหยื่อลงไปมันจะได้ อ่า โดนน้ำนะครับมันจะได้กบเขาจะได้ อ่าสวบเอาได้นะครับ
สวบหกแล้วนะคะสวบ
เพราะว่าถ้ามันอยู่แห้งๆเนี่ยเขาสวบไม่ได้นะครับ ให้มันลอยๆครับ เราก็จะเลี้ยงไปเอ่อเราจะให้อาหารนะครับที่ที่นี่ที่บ้าน ของคุณแม่นินทานี่ครับเราจะให้อาหารเหมือนคนนะครับ เช้ากลางวันเย็นนะครับแต่ให้ไม่เยอะครับ โอเคนั้นได้แล้วครับ ครับเราก็จะ ป้อนอาหารลงไปอย่างนี้นะครับ
ป้อน
ป้อนอาหาร
เจ็ดแล้วค่ะ
ใครฟังไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยเด้อ
Google search อย่างเดียวนะคะ อันนี้เราได้หลายบ้านแล้วคอนโดแล้ว
ไอ้ไอ้นี่มันมันถังเล็กตัวนี้นะครับเราจะใส่สองสองตัวมี มีอยู่นี่ครับ อ่า
ไม่มี
มีอยู่สิบหลังนี่เราจะใส่ สองสองตัวนะครับ ส่วนอันนี้ขวดใหญ่ครับ ฝั่งนี้มันจะเป็นขวดใหญ่ขวดใหญ่เราจะใส่ไป สามตัว
ทำตัว
เพราะว่ามันจะได้ไม่อ่างกัน
แปดแล้วอ่าง
นะครับอันไอตัวที่สองตัวมันก็อ่างกันแล้วนะครับ
อือฮึ
นะ มันอ่างกันหลายพวดนะครับเราก็จะใส่ไปเนี่ย นะครับ ตามนี้ แล้วก็พื้นที่กำลังเตรียมเอ่อ เตรียมจะจะใส่อยู่ครับแต่ว่ายังหาขวดไม่ได้ครับ
เยอะค่ะ เราซื้อน้ำโค้กกินมาละสองขวดนะคะ
ตอนนี้ <laughs> เรากำลังซื้อน้ำโค้กมากินอยู่ครับกินน้ำโค้กหมดแล้วเพื่อจะเอาไอ้ขวดเนี่ยนะครับ
เพื่อจะเอาขวดนะครับ
นะ
เบาหวาน
ก็
สาธาต้องเขาแล้ว
นี่แหละครับอ่าเสร็จสิ้นนะครับการ สาธิตการทำ
บ้านกบ
อ่าบ้านบ้านกบบ้านคอนโดกบให้แบบง่ายๆนะครับอันนี้แบบง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากอะไร อ่าเด็กเด็กน้อยๆทำก็ได้ครับตามทำเล่นๆหัวๆนะครับเหมือนทำของเฮียนน้อยนะครับ
โอเค
เหมือนเล่นของเฮียนน้อยนั่นแหละครับแต่ว่า มันก็ได้ประโยชน์จริงนะครับนะ เพราะว่าแยกออกมาแล้วกบที่อยู่ในคอนโดเนี่ย มันจะตัวตัวโตใหญ่เท่ากันครับ
ไง
อ่าตัวใหญ่เท่ากันนะครับว่าอาหารมันก็กิน นะครับมันจะไม่กินกันครับแต่ว่าถ้าเราไปเลี้ยงตามกระสังเลยเนี่ย
กระสัง
นะครับตัวตัวใหญ่มันก็จะจะสวบกินตัวเล็กนะครับ
อือฮึ
นะครับมันก็เลย เราต้องแยกมันออกมาก่อนนะครับ เราก็จะพยายามทำให้มันเต็มนี่แหละครับ ชั้นแรกนี้ก่อนถ้ามัน work ก็จะขยายไป ชั้นที่สองชั้นที่สามครับ ใครที่ดูมาตอนนี้ก็
โอ้หน้ามืด
นะครับ หน้ามืด ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะ
ปักตะไคร้
ให้กับพี่อ้วนฉึกๆ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ